มันวนไปที่เดิม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่มึงกูเจอแมงมุมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแมงมุมอุ้ยเกือบตายเว้ย ฮัลโหลครับวันนี้ก็ต่อจากตอนเก็บแบบผีตอนที่ไอ้ part 1นะครับก็ อันนี้ก็จะเป็น part 2นะครับก็รับชมเต็มที่ครับผมติดตามด้วยเด้อ
นี่แล้ว
ที่แล้วเถอะหลูบนมาแล้ว
มีรู
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงก็ใหญ่อยู่นะ ก็โบอยู่แหละ
หาเนาะ
ก็โบอยู่แหละ
แป๊บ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 
เอ้าเหี้ย ไหน
อ้าวน้องชายมาไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่ได้ ไหน หาใครพี่ หาใคร หาใคร
ไอ้สัส
หาใคร
เอ๊ะ ไปดิ
ไปไหนอะ
อ่ะหมอบอกให้ไปตามทาง
มันบอกตามถนนพี่อุ้ยทำไมถนนมันสวยจังวะ ถนนมันดูเรียบเนียนดี โหไม่ใช่ โหพี่ เหมือนไอ้นั่นเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเหมือนเป็นแอนิเมชันตอนเราเดินมะ
น่าจะอย่างนั้นแหละ
มีป้ายสารมันตรังสีสารกัมมันตรังสี ขึ้นมาปุ๊บสไลเดอร์สไลเดอร์อ๋อไม่ใช่ทางถนน โหพี่แล้วพี่มัน ทางไหนวะทางนี้ปะทางนี้แหละ
เอามาแล้ว
เชื่อผมดิ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ว่ากลับไปทางเดิมแล้วเว้ย
ไม่เชื่อผม
เอ๋
ทำไมต้นไม้แม่งมีแขนนะวะ
ตึงว่าตึง
เหมือนไม่มี
นี่ไงเหมือนมันมีเลย มีให้มึงเลยทันที
รถพี่พังพี่พังหินหาหินมาทุบแม่งเลย
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
ไป โหเฮีย
อันนี้แปลอันนี้แปล
เข้าไปข้างในอ่ะเข้ามา
อ๋อแล้วติดอะไรกัน
เชี่ยพี่ อ๋อผมเข้า
โอเค
โหอะไรเนี่ย ทำไมเตียงเป็นอย่างงี้อ่ะ
ในที่สุดเตียงฉันก็จะได้พักผ่อนสักที
อันนี้บ้านใครวะ
ไม่รู้
มึงนอนอย่างงี้เลยเหรอมึงไม่เปาะมึงไม่มีความ safety ในนี้ตัวเองเลยเหรอ ตื่นมาโดนจับอ่ะดูนะตรงนี้
เมื่อกี้นึกว่าตอนนอน แม่งจะมีอะไร
เอ้าเช้าแล้วเหรอ
จำสแกร์ลงมา
เฮ้ยพี่เช้าแล้วว่ะไม่น่าจะมีแล้ว แต่ในบ้านก็มืดเหมือนเดิม
มัน เอาละ สำรวจสักหน่อยละกัน
เว้ยอันนี้ปรับภาพตามไม่เป็นไร สำรวจสัมมโนประชากร
เอ๊ะลองปรับภาพ
ทำไมถ่านไฟฉายจะหมดวะ
อ๋อ
พี่อย่าบังดิเก็บไม่ได้เนี่ย
โอเคครับ
เอ้าโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ไม่ได้ตั้งใจนุ้ย
โอ้ ไปเว้ย
อ๋อ อ๋อมันเป็น
จดหมาย E2 แล้วปัญญาอ่อนไปแล้ว พี่ว่า
เขียนจดหมายลาจิมแจ็คส่งแจวจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย เข้าไปดิเข้าไปดิ
ห้องสีแดง
ตุ๊กตาหมี
สีแดง โอ้ย
อุ้ย เสียงอะไร มาจากไหน
สีส้มสีอ๋อเหี้ยสีส้มห่าเลยล่ะสีชมพู
เอ้ากดให้อ่าน คืออะไรอ่ะ
เสียงอ่านเหมือนเสียงขย้ำอ่ะ
ก็ไม่มีอะไร
อุ้ยโอ้โหพี่แม่งเอ้ย
กูเองกูเอง
ไม่มีอะไรเลยวะ อะไรอะภาพพี่อะไรเนี่ย ประตูสู่การเจริญพันธุ์
ตุ๊กตาหมีอีกแล้ว
เฮ้ย เจออะไรน่ะตัวอักษร
ตุ๊กตาหมีเยอะจังวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ letter L ตัวอักษร L เก็บมาก่อน
เจอมา3 2อันแล้ว
มันวนไปที่เดิม
ก็ตามสภาพนะครับก็ <laughs> ผมกรี๊ดแตกครับก็ไปดู replay อีกครับไปดูใหม่อ่ะครับผมก็ แม่งทำผมรุ่งได้อ่ะ
มันวนไปที่เดิม
คุย โมเดลยังกูตกใจได้ไง
อย่างนี้ อย่างนี้
กูตกใจได้ไงโมเดลยังแต่ตกใจคือเหี้ยอะไรวะ อะไรของกูอะนะตอนนั้นอะไรวะด่าโมเดลยังแต่ตกใจครับก็อย่าไปใส่ใจครับมันโม้เอ้ย คุยเอ้ย เดี๋ยวผมให้ดูพี่ <laughs> ผมให้ดู ผมมีหลักฐานครับผมมีหลักฐาน ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์โง่
ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์จริงๆเมื่อกี้ผมเจอจริงๆไดโนเสาร์เลยเมื่อกี้
ๆใช่เหรอ
ไดโนเสาร์เลยเมื่อกี้ ไม่ได้โม้อะ
เหี้ย เหี้ย
ผมจะโม้ไปทำไมล่ะผมเจอไดโนเสาร์อะ
ใครเปิดประตูวะ
ไดโนซอรัสไดโนซอรัส
ปุ้งปิ้งปุ้งสลัด
เบิ่มเบิ่มคือลือเลย โอ้ยเฮียโอ้โหแม่ส้นตีนผมเนี่ย
ไม่มันมีของให้เก็บอ่ะพี่ก็เลยมาดูก่อนว่าเฮ้ยห้องเดิมมันจะมีของให้เก็บเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยประตู แม่งพุ่งมาใส่เกือบโดนหน้าผมเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ ทำไมห้องนี้เป็นสีแดงวะ
อ่ะกู
จิ๊กซอว์
นะ
บุญอะไรอะอะไรอะอ๋อ
อ๋อ อุ้ยเหี้ย
เบื่อกดไม่หมดเลย
เหี้ยอะไรวะ puzzle
แก้ปริศนา 3ตัว
โอเค
มาเดี๋ยว
เอาแล้วคือกูก็อ๋อยัง เอ้ยแต่พี่มี item เยอะอยู่นะตอนเนี้ย
ยังไม่ได้นอน LEAVE
โอ้เบบี้เอามองตรงนู้นก็มี
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ 1936 1966 1947
โอ้แล้วไฟดับด้วยเวรละ
เฮียไฟฉายไม่มีด้วย มันให้ทำอะไรวะ ไม่ใช่
แล้วห้องไขปริศนามันอยู่ตรงไหนอะน้องชาย
ไม่รู้พี่
เหมือนเจอแล้วห้องแดงๆนั่นใช่ไหม นี่ไงโอเค
อย่า เจอรูปภาพกูไม่ได้สนอะไรเลยนะกูก็เก็บมาหมดเลยเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
แก้ไขปริศนา ซอ
อ๋อคือจำกุญแจ
อ๋อตรงนี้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 
อะไรอ่ะ
อะไร526134
มันคืออะไรวะ
หรือว่าเราต้องหาหมีเท็ดดี้
อ๋อโอเคโอเคพี่รู้ละพี่พอรู้ละ เองนะ
เดี๋ยวผมกดสีเขียวให้เดี๋ยวผมกดสีเขียวให้
อืมสีเขียวสี
เอาตีนออกเลยพี่
เหลืองสีเหลืองคือหนึ่ง
หกอ่ะหกหกหกสีอะไรวะ
เอ๊ะออกนี่
สีน้ำตาลหกอ่ะ สีนี้
โอ้ ได้อะได้ปะ
2 2 2 2 2 2 2สีสี
เอ๊ะเดี๋ยวมานั่งนะ อืม
5
ไม่แน่ใจว่ะ
2 4ยังไม่เอาเลยนะ
โอเค ไอ้เคียนี่คือเคียอะไรอะ คือยังไงวะ
ห้อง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  ห้องทำยังไง
47อ๋อ 36โอเค ได้ละ สบายสบาย มันต้องไปตรงไหนวะ
แล้วมันให้ไปไหนวะ อ๋อห้องนี้อ่ะ ห้องนี้เหรอ
อุ้ย
เหี้ยอีกละ
โอ้โห แล้วกูอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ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  <laughs> มาก่อนพี่เดินมั่วๆเดี๋ยวเจอเอง แม่ง
เดินมั่วๆเดี๋ยวเจอเองก็เหี้ยแหละ
อุ้ยไอ้เหี้ยเจอผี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  อุ้ยมันดันมันดัน
ไม่มันเป็นมันดันกู
มาดิมาดิมาดิ
รีบเข้าเลย
มาดิพี่
กูรีบเข้าเลย
ลูกกูเป็นหนูกูเป็นคนนั้น อ๋อนี่ไงเจอช่องระบายอากาศไม่อยากเข้าเลย ไอ้เหี้ยแม่มึงกูเจอแมงมุมไอ้เหี้ย โอเคครับก็ตาย อย่างโง่ กูตาย
เอ้กูมาห้องไหนไม่รู้เนี่ย
เหี้ยกูตาย อ๋อทุกคนครับจำช็อตนี้ได้ป่ะครับเดี๋ยวผมให้ดู มาก่อนพี่เดินมั่วๆเดี๋ยวเจอเอง นี่ครับก็ไอ้ช็อตนี่เหี้ยนี่แหละครับ บอกเดินมั่วๆเดี๋ยวเจอเองก็บทสรุปก็คือ อย่าหาทำครับก็นั่นแหละ เจอแมงมุมขยุ่มหลังคาไปผมก็ตายตายโง่ด้วยนะไม่ใช่อะไรหรอก แมงมุมว่ะ เฮียเจอแมงมุม แมงมุมเขายุ่มหลังคา สมัยโบราณเขาเรียกแมงมุม
แมงมุมขยุ้มหลังคาตกลงมาก็เรื่องของมึงไอ้สัส ฮะ เสียงเหี้ยเหรอวะ
มันมีตัวเฮียไม่รู้อะ เป็นแซงรวยส่งรวย
จุดสีขาวคือตรงเราอยู่ไว้ที่เรืองแสงอะตรงแผนที่
ไม่ใช่
ใช่เจอพี่ดิใช่ใช่มันต้องใช่
มันไม่ใช่
มันต้องใช้
มันไม่ใช่
มันต้องใช้ถ้ามันไม่ใช้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะใช้
ก็ต้องคงต้องพูดว่าชิบหายนะครับท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยแม่งอุ้ยเกือบตายเว้ย เกือบตายแต่ตายกับแมงมุมเขาโยนหลังคาอีกแล้ว ไปตาย
ตรงไป
อยากให้เธอคุยจะไปคุยกับเขาก่อน
เลี้ยวซ้ายจะมีห้องหนึ่ง หาให้หาวิทยุ ห้องนี้มีวิทยุนะ
เสียงเหี้ยอะไรวะวิทยุมันพูดเหี้ยกันนะ อ๋อนี่ไง
ไหนวะ เข้าได้เหรอ
ได้
มันเข้ายังไงวะ
มองมาเลย
อ๋ออย่างนี้
ทำไมตัวพี่สูงจังวะ ไปไปไปพี่ไปเราเสียเวลาตรงนี้เยอะ
อะไรอ่ะ866เอ้ยกูหลงแล้วเนี่ยอ้าวชิบหายละกู
นี่ โอ้ ไม่เห็นผมจริงเลย
ใช่มันอยู่ไหนวะ
เดินตรงไปเลย ตรงไป เลี้ยวเหรอ
ดูกูเลี้ยวแล้วอ่ะ
เลี้ยวเชียวเจียว
มันจะเจอห้องไหมวะ
น่าจะ ไม่วะ
อ๋อกลับมาทางเดิม เอ้า อะไรวะกูงงกับแผนที่
อ๋อคือสีแดงนี่คือห้องใช่ไหม
ใช่สีแดงนี่คือห้องเราต้องไปตรงห้องสีแดง
โอเคผมเข้าใจละ
เออมันจะมัน
คือ เราไปปุ๊บเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วก็มันจะมีทางเลี้ยวตรงไปข้างหน้าก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเคปะ
นี่ใช่ไหม ไปต่อ
ให้ตรงไป
เลี้ยวขวา
ให้ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไป
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ใช่ ซ้ายก็จะเจอห้องเฮียวะเนี่ย กู เห็นตัวแล้วไหม มันบั๊กเหรอ มันบั๊กนั่นน่ะ
ปล่อยให้มันว่างเถอะไป
ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ล่าเลยวะ วายโง่จัดเลย แล้วก็ซ้าย แล้วก็เจอห้องนี้ไง
อ๋อนี่
ขับไว้อยู่ใช่ไหม
ใช่ปะวะ ไม่ใช่
พี่ไม่ได้ขับไปหรอ
ไม่มันเป็นเสียงอ่ะ
เออวะ
แล้วไงต่อวะ หรือว่าไงวะ นะ
9 6 8 8 6 6 6 8 6 8
ไม่จำได้ว่าตรงกลางมันเป็นไอ้สองตัวกลางเป็นเลข6กับ6เว้ย6 6แต่ตัวหน้ากับตัวท้ายไม่รู้อะ
7 6 6 2
จำได้ว่าอันแรกเป็น8แน่
8 6 6 1 อันหนึ่งนะ8 6 2
ๆไว้ใหญ่ไหม
4 4 4 4 8 8 8 8
ไม่ใช่
8 6 8
เอาได้เฉยกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย แล้วทางออกมันอยู่ไหนวะ
มาเชื่อกูดิ
มันติดบั๊กอยู่นะ
ใช่เหรอ
เออ
แป๊บนึงกูงงกับทางอะแป๊บนึง ก่อนดูทางก่อน เดี๋ยวขวา
เย็ดมาวะ
ก็ ไปตรงนี้
เย็ดมา
แล้วทางตัน
โอเคนู่นนู่นนู่นตรงตรง
ใช่เหรอ อย่างนี้ แล้วกูงงว่ะ
เดินมั่วๆเลย สงสัยผมยังไม่จำครับตอนนั้น <laughs> เดินมั่วๆอีกแล้วครับเข้าอีกแล้ว
เรา ขอกลับไปที่ห้องก่อน
ตัวอะไรอ่ะ พี่
ว่า
ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย ไอ้เหี้ย
มันบั๊กนั่นอ่ะ มันบั๊กนั่นอ่ะเออแมงมุมอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่แมงมุมปะวะ
อ๋อโอเคไปกูละ ตรงไปแม่งเลยตรงเนี้ย เอ้าเหี้ยตัน
อ้าวเฮีย ตรงไป
อะไรวะทางไหนกันได้กูงงแล้วเนี่ย
<laughs>
ขอจุดเริ่มต้นตรงนี้ มันจะได้หรือเปล่านะกูเดานะทางนี้ไม่ใช่ แล้วก็จะมีกำแพงตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ ไปตรงนี้ หรือเปล่านะ
แล้วก็มุดท่อ
มันเป็นทางตรงยาวเลยอะ
เฮีย เย็ด
เป็นไง
โจ้
ตึงจัดอะ
สักพักแม่งตามแต่ไม่ตามแล้ว
ไฟฉายกูหมดอะ
ใช่มันก็หมด
Find and go to the door ให้หาประตูแล้วก็ออก
นี่บ้านประตู
ประตูทางออกนะ เอา
จบละ
ใช่เฉย
Testing. Hello? Okay, perfect. Where do I start? Let me introduce myself. I am a researcher who has been on this island for about 5 months, and believe me, a lot has changed in the past few weeks. The G virus, or whatever they Not what you think it is. They lie. They are creating creatures that aren't from this world. All this time, they've been fooling everyone. Well, not me. For the past few months, I've been working on a vaccine that does work. Unfortunately, I had to run before I could finish it. I'm hiding
มันพูดแล้วของมันวะ
but they found me.
เออ
Again. Whoever finds this tape, get the ritual and the vaccine ready before they find and destroy it. Not everyone can be trusted, my friend. Farewell, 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 farewell.
เหี้ยอะไรนะ
อะไรของมันวะ
แล้วทำไมตัวพี่เดินกันวะ อ้าว
เอ้าล่วง
โอ้จะจบแต่ไม่จบเนาะไอเวน อะไรอ่ะ
เอ๊ะแต่ว่ามันบอกว่าจบแล้ว
ไม่จะจบแต่ไม่จบหมายถึงแบบจะออกจากที่นี่แต่ก็ไม่ได้ออก
เยอะจังไอ้สัส อะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ
ถอยเหี้ยเหรอวะ
มังกร มังกรในแฟรี่เทลป่ะพ่อนะเสือ
ไม่รู้
มังกรเพลิงคำราม
ไอ้สัส
โคตรปัญญาอ่อนเลย
มึงว่าไม่ใช่ได้ไอ้เหี้ยแล้วไงต่อ
แล้วก็มืดโอเค
เกิดอะไรขึ้น แล้วก็จบแล้ว
โอเค ในที่สุดก็
ในที่สุดก็จบ
ในที่สุดก็จบสักที
<laughs>
โอ้ย
จบสักที
เหนื่อยวะ
ก็ chapter 3ก็รอเจ้าของ map มาอัปเดตนะครับ คือตอนนั้นยังไม่มีนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่ดองไว้นานแล้วนะครับ ตอนเสียงผมเปลี่ยนก็คือไมค์ผมพังครับเลยต้องใช้ไมค์งบน้อยมาพูดนะครับ ก็ ถ้าดูจบแล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ผม มาทำเล่นๆเด้อแบบ ถ้าแบบพลิกผันชีวิตเปลี่ยนผมก็อาจจะมา stream ก็ได้ครับ ก็ ฝากติดตามผลงานผมฝากติดตามผลงานผมของผมด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณครับที่ดูจนจบขอบคุณมากครับ แล้วทุกคนนะครับ